ชาเย็นไม่หวานเลยนะคะ
อ้วนก็อ้วนอยากกินก็อยากกิน
<laughs> กินแล้วมันจะของเข้มไหมเนี่ย <laughs> เอาไว้ลง
เอาไม่ลง
ขนมห้าบาททุกอย่างได้เลยค่ะ
พี่ป๊อปน้ำเขียวบอก
เขียวสั่งไว้ยังครับ
สั่งแล้ว
รอสักครู่นะ
สั่ง
เขียวสิบบาทเจ้าคุณได้ยัง น้องบอกน้องสั่งไว้
พี่แก
ของป๊อปเป๊ปซี่อย่าลืมนะ
โดนแล้วอ่ะ
เด็กเลิกทีเดียวหรือว่าเด็กอยู่กีฬาสีมา
น้ำเปล่า
กี่ขวดดีคะ
น้ำเปล่าสามขวด ไปแล้ว
โค้กแช่เย็นนะคะ ได้ค่ะ
แปะแล้วอ่ะโอ้ขี้โกง โอ้ขี้โกง โอ้ขี้โกง
น้ำเปล่าสามโค้กแช่เย็นหนึ่ง ขนมห้าบาททุกอย่างเลยนะครับ ดูได้นะคะ ได้เลย เก็บตังค์แบงค์ห้าสิบดีๆนะ เดี๋ยวปลิวเลย เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องอลิสอยู่นู่น ไปเร็ว
เลือกได้นะครับขนมห้าบาททุกอย่างเลยครับเข็มช็อกก็ห้าบาทนะ
โค้กแช่เย็นของใครอะ
เดี๋ยวพี่ของมา
แดงสิบนะครับ ที่น้ำเปล่าไม่ค่อยเย็นเลยนะ คือเพิ่งแช่เมื่อกี้เองไม่ทัน
เอาอะไรไหมคะ เรียบร้อยครับยี่สิบบาทจ้า ยี่สิบครับรอตังทอนได้นะ แปดสิบครับพี่ทอนแปดสิบขอบคุณค่ะถือดีนะคะ
ไม่เย็นเลย